ปรางโพสต์อีก วลีจากหนังสือ หรือจะสื่อถึงรักครั้งนี้ ดาราสาวปราง กัญญ์ณรัณออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ล่าสุดท่ามกลางกระแสข่าววิวาห์โต้งทูพีล่มด้วยคำคมวลีเด็ดจากหนังสือเล่มหนึ่ง หรือจะสื่อถึงปมรักร้าวครั้งนี้ ซึ่งมีข้อความที่เขียนไว้ว่า การพูดแต่เรื่องดีๆ เป็นบทสนทนาที่ดี การไม่พูดเรื่องในใจ เป็นบทสนทนาที่ไม่ดี การพูดเรื่องในใจออกมา เป็นบทสนทนาที่ดีมาก ความเงียบและความสงบเป็นบทสนทนาที่ดีที่สุด ในขณะที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายหนุ่มโต้งนั้นก็ได้ออกมาขอบคุณพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยที่ออกมาพูดถึงรักของทั้งคู่ได้แทนใจว่า การที่เขายังไม่ได้ออกมาพูด เขาอาจจะกำลังหาทางเชื่อมความสัมพันธ์ของเขาอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะรู้ว่ามันเคยเกิดเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นในชีวิต แต่สุดท้ายเขาก็ยังกลับมาต่อกันได้ เราไปพูดว่าเขาเลิกกัน มันยิ่งทำให้เขากดดันว่าหากวันหนึ่งเขากลับมาคบกันใหม่ แล้วเขาจะทำยังไง เราไม่จำเป็นต้องไปพูดว่าเขาเลิกกัน สงสัยได้แต่อย่าไปพูด อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือไม่ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ